สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหินสามชนิดนะคะ ที่มีแรงสั่นสะเทือนด้านบวกสูงมาก ซึ่งควรจะมีเอาไว้ครอบครองนะคะ หินชนิดแรกนะคะที่มีแรงสั่นสะเทือนสูงนะคะ ที่ช่วยในการบำบัดแล้วก็เสริมทางด้านสติปัญญานะคะ อยากจะแนะนำเลยชนิดแรกก็คือเป็นหินลาพิสลาซูลีนะคะ ลาพิสลาซูลีนะคะก็จะเป็นหินสีน้ำเงินนะคะ ก็ปนขาวแล้วก็มีละอองทองของแร่ไพไรต์อยู่ ปนอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นหินที่ช่วยเสริมในเรื่องของสติปัญญาญาณหยั่งรู้เสริมการเปิดดวงตาที่สามนะคะสำหรับใครที่ ชอบนั่งสมาธิก็สามารถใช้หินลาพิสลาซูลี เข้าไปร่วมในการทำสมาธิได้เช่นกันนะคะ ซึ่งจะทำให้ เราสงบมากยิ่งขึ้นและเข้าถึงสมาธิได้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากหินลาพิสลาซูลีจะช่วยให้ เสริมสติปัญญาเสริมญาณหยั่งรู้นะคะ ก็ แร่ไพไรต์ที่อยู่ในหินลาพิสลาซูลีนี่นะคะ ก็จะช่วยให้ ก็จะเกี่ยวกับพวกการเงินการเงินดึงดูดเงิน แล้วก็ใช้เป็น หินที่เสริมการอุดรูรั่วทางการเงินได้ด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ชอบเออ ใช้เงินเก่งหรือว่า ไม่มีเงินเหลือเก็บอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถนำหินลาพิสลาซูลีไปใส่ได้นะคะ ส่วนหิน อันที่สองที่อยากจะแนะนำมีพลังงานการสั่นสะเทือนสูงมากก็คือหิน ไหมทองนะคะ เป็นหินไหมทองนะคะ ซึ่งหินไหมทองเนี่ยเขาจะมี แร่ไพไรต์ที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีควอตซ์หุ้มอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งไหมทองเนี่ยเขาจะช่วยในการ เสริม เกี่ยวกับเรื่องดึงดูดเงินทอง เป็นเรดาร์ในการช่วยให้เราหา แหล่งทำมาหากิน คือเราไปที่ไหนก็ ไม่ต้องเสียเวลามาก เพราะว่าไหมทองเนี่ยเขาจะช่วยเขาจะช่วยให้เราไป แหล่งทำมาหากิน หาที่ทำมาหากินให้ถูกที่ถูกทางนะคะ คือไปแล้วไม่ต้องเหนื่อยเปล่า ไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากมาย เพราะว่าตัวนี้เป็นเสมือนช่วยเป็นเรดาร์ช่วยหาเงินนะคะ แล้วก็ส่วนมากแล้วก็ สามารถใส่ได้ในทุกอาชีพนะคะสำหรับไหมทอง นะคะสำหรับคนที่ ต้องการเงิน ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไหมทองเนี่ยเขาจะช่วย ล้างพลังงานลบต่างๆ นอกจากจะเป็นเรดาร์ช่วยหาเงินแล้วเนี่ยเขาก็จะยังเป็น หินที่ช่วยยกระดับฐานะทางการเงินด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยบำบัดที่เกี่ยวกับคนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ สามารถนำไปใส่ได้ เพราะว่า ตัวควอตซ์ไหมทองเนี่ยเขาจะช่วยให้กระตุ้นให้เรามีความคิดสร้างสรรค์กระปี้กระเป๋านะคะ ทำให้เรามี รู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ อยากจะทำงานแบบรู้สึกว่าเราขยันมากยิ่งขึ้น ทำให้จิตใจของเราไม่ห่อเหี่ยวนะคะ สามารถหาไปใส่ได้นะคะ ชนิดที่สามนะคะที่อยากจะแนะนำเลย อันนี้ ไคยาไนท์นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน แต่ว่าจะมีความ แตกต่างกับ ลาพิสลาซูลี่เหมือนกันนะคะ ก็จะดูแล้วแตกต่าง แต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มเหมือนกันนะคะ เอ่อ เห็น ไคยาไนท์เนี่ยเขาก็จะเป็นหินที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นหินช่วยปลดหนี้นะคะ มีพลังงานที่แบบว่า ช่วยเสริมสติปัญญา ช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดการเจรจา แล้วสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีของ อำนาจ สีของความมั่นคง แล้วก็เป็นหินที่ เสริมในเรื่องของจักระด้วยนะคะ จักระที่หกหรือ แทนจักระที่ห้าหรือที่หก เปิดตาที่สาม ด้วยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเราต้องการที่จะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจา ต่างๆกับผู้คนก็สามารถที่จะนำไคยาไนท์ไปใส่ได้ และ อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหินปลดหนี้นะคะ เขาก็จะเป็นพลังงานที่ช่วยให้เรามีความเข้มแข็ง ช่วยให้เรามีความ หนักแน่น แล้วก็มีความมั่นคงมั่นใจในการที่จะทำงานต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วยช่วยเสริมให้ให้เราเนี่ยมีความ เชื่อมั่นนะคะในตัวเอง สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างสำเร็จนะคะสำหรับใครที่ เป็นหัวหน้านะคะที่มีลูกน้องในปกครองแนะนำให้ใส่ไคยาไนท์นะคะ เพราะว่าจะช่วยเสริมให้เรา ให้ลูกน้องเนี่ยมีความเกรงใจ แล้วเสริมให้เรามี เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า ทำให้ลูกน้องมีความยำเกรงอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะช่วยเสริมในเรื่องนี้นะคะ สารชนิดนี้นะคะควรจะ สำหรับคนที่ ชอบในเรื่องของพลังงานหิน พลังงานเสริม เกี่ยวกับ พลังงานธรรมชาติบำบัดนะคะ ควรจะมีเอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมทำให้เราปรับธาตุปรับ ความสมดุลของร่างกายได้นะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้หรือว่าในเพจของ เฮงดีสี่สองแปดเก้านะคะ ถ้าต้องการที่จะเสริมในด้านไหนก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ